วันนี้
น้องชาย
เป็นไงบ้างวันนี้
หมดไหม
โดนปัด
อ๋อโดนปัด
สองสามที
ลูกขัดขา
เจมส์ศักดิ์เก่งกันนะ ไฟนี้ที่เราแพ้เราก็แพ้เพราะลูกปัดขาเหลี่ยมเขานะ น้ำหนักมันมีปัญหาไหมทำไม อืดๆไหมวันนี้หรือยังไง
ก็
เออร้อยสามสามใช่ไหมวันนี้
ถ้าเองไม่เดินตั้งแต่แรกมันขยับเดินมันจะต่อยทรงนี่แหละมันก็จะต่อยทรงเดียวกับเองนี่แหละ
ถามกันตลอด
แต่ดีอะต่อยดีแล้วออกอาวุธดีนะ
เอาเลย
ต่อยดี
เดี๋ยวกูจะ
ออกอาวุธเยอะ
ทุกวันแม่ง
ไปที่แล้วออกไม่เยอะเท่านี้
เพชรทองเป็นไงบ้างการชกไปนี้
ก็โดนปัดขาสองสามทีก็หมด
ยกสี่ใช่ไหมช่วงยกสี่ที่ล้มติดติดกันสามสามครั้ง แล้วก่อนหน้านั้นเป็นมาเป็น
ก็มีแรงอยู่
ยังมีแรงอยู่พอล้มติดติดกันก็ช็อตไปเลย ก็พยายามเร่งแล้วแต่มันหมดจริงใช่ไหม ฝากอะไรแฟนมวยหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจกันต่อไป
ไฟหน้าแจ้งเกิดแล้วนะ
เพชรทองครับกี่ไฟแล้วเนี่ย
สามไฟแล้ว
สามไฟ
สามไฟ ไฟหน้าต้องเกิดแล้ว
ไปหมดลูกไหนก็ให้ครับ
ลูกปัดขา
ลูกปัดขา
ความรู้สึกของเราวันนี้ความการชกของเราเป็นไงบ้างน้องชาย
ก็ดีใจมากครับที่ชนะยอดมวยเพชรอู่ทองได้
ก่อนชกเจอกับเพชรอู่ทองนี่เราหนักใจบ้างไหม
ก็หนักมีหนักใจบ้างครับเขาเป็นมวยเอก
อ๋อยอดมวยแล้วใช่ไหมเรารู้ไหมขึ้นมาเราเป็นรองถึงสองหนึ่งเลยรู้ไหมรู้ราคาไหม เรายังไงวางแผนลูกเกมยังไง
ก็มี มาได้ครับเหลี่ยม
ต่อยตามเกมเรานะเหลี่ยมมวย ไว้เราไป อยากเจอใคร
ได้ต่อยเพชรอู่ทองวันที่เจ็ด
อ๋อเจอกันอีกทีที่ไหนอ่ะ
ที่นี่ครับ
อ๋อน้ำหนักอะไรอ่ะ
ยังไม่ทราบครับ
อ๋อแล้วเราเวทเวทเก่งของเราเวทไหน
ร้อยสามสองร้อย
ประมาณนี้นะอ่ะฝากขอบคุณแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี เจมส์ศักดิ์ซุปเปอร์มวยทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจเชียร์
น้องชายอาชีพเท่าไหร่อาชีพเท่าไหร่
อาชีพอาชีพ
วันนี้อาชีพอาชีพเจ็ดหมื่นเก้าหมื่นครับ
จากใครบ้าง
น่าจะพี่เอกแล้วก็
พี่เอกตัวนี้ห้าหมื่นพี่เดียสองหมื่น
ครับพี่เดียสองหมื่นแล้วก็ซุปเปอร์มวยสอง
แสนอ่ะ
นี่ปัตตานีอาชีพพี่เดียแล้วก็จ่าฟางปาจีนนะครับแฟนมวยบนล็อกนะครับ
โอเคนะครับอ่ะ
ทั้งหมดก็ร่วมๆแสนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
วัน วันนี้เท่าไหร่นะเจอเพชรอู่ทองเจ็ด
น่าจะวันที่เจ็ด
เจ็ดกุมภากุมภา
เจ็ดกุมภาที่
เจ็ดกุมภา
โอเคครับเจอกันอีกทีนะครับเจมส์ศักดิ์
ราชดำเนินครับ รายการใครครับ
ยังยังไม่แน่ใจ
เพชรอู่ทอง
เจ็ด
ครับ
ยังไม่แน่ใจนะครับแต่
กุมภาชกกันอีกรอบครับ
รายการขึ้นแล้วนะเจ็ดกุมภาเจอกับเพชรอู่ทองอีกครั้งหนึ่งครับผมครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับเจมส์ศักดิ์